สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มี พระ เนื้อชิน เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ เป็นพระเนื้อชิน พระเจ้าเจ็ดพระองค์หรือว่ากำแพงเจ็ดชั้นนะครับ พระองค์พระก็จะใหญ่ไปสักหน่อยนะครับ สำหรับไปเลี่ยมแฟนหน้ารถ นะครับ เหมือนเกราะ กำบัง เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ พระที่ โบราณนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นจักร แล้วก็จะมีพระพุทธเจ้าอุ้มบาตร ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกิเลนหรือว่านี่ครับ หมายท่านช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ ผมก็บรรยายไม่เก่งนะครับ เพียงแต่ว่า เอามาให้รับชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อว่าไปพบไปเจอที่ไหนก็จะได้เก็บสะสม จะได้เก็บเอาไว้นะครับ นี่ครับ เป็นพระของ เนื้อชิน ข้างๆก็จะเป็นไข่ปลารบนะครับ ครับเอามาให้ท่านรับชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ท่านยอง YouTube ได้รับชมกันนะครับ พระหล่อโบราณเนื้อชินนะครับ นี่ครับด้านหลัง ก็ผมไม่ใช่เซียนนะครับไม่ใช่อาจารย์ มีอะไรผมก็เอามาลงให้ท่านได้ชมกันนะครับ ไม่ได้ชี้ตำหนินะครับเอามาให้ชมกัน เป็นเนื้อชิน นี่ครับ เนื้อชินก็จะหนักๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ